เล่าเรื่องหนึ่งละกันที่เอามาจากหนังสือเสียงวิชามารหน้าเด็กมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่หมอเฟิร์นเอามาสรุปให้คุณฟังชื่อว่า Never Be Sick Again เขาไปสำรวจหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งคนในหมู่บ้านนั้นอายุเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยปีนะคุณคนที่อายุเยอะที่สุดเขาเพิ่งมีลูกคนสุดท้ายตอนอายุหนึ่งร้อยเจ็ดผู้ชายคนนั้นน่ะแล้วตายด้วยวัยหนึ่งร้อยสามสิบด้วยโรคอะไรรู้ไหมโรคชราไม่ใช่โรคเรื้อรังเหมือนที่เราเป็นนะคนในหมู่บ้านนั้นเนี่ยวิธีการกินกินอาหารจากธรรมชาติเป็นคนที่มีความสุขมีกิจกรรมเต้นรำกันเยอะแต่สิ่งที่ทึ่งที่สุดที่เขาไปถามก็คือทำไมบ้านเมืองยูเนี่ยไม่ค่อยมีใครที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังเลยทำไมไม่มีใครเป็นหัวใจไม่มีใครเป็นเบาหวานไม่มีใครเป็นความดันไม่มีใครเป็นโรคสมองเสื่อมเลยทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นทำไมทุกคนดู happy ดูแข็งแรงอายุร้อยปีก็ไม่มีโรคประจำตัวรู้ไหมว่าเขาตอบกลับมาว่าอะไรเซอร์ไพรส์มากๆเขาตอบกลับมาว่าโรคสมองเสื่อมคืออะไรเหรอเขาไม่รู้จักอันนี้คืออึ้งมากเลยนะเขาไม่รู้จักโรคสมองเสื่อมไม่รู้จักโรคเรื้อรังหลายๆโรคที่เราคนในเมืองหรือคนอเมริกาเขารู้จักกันจริงๆมันก็ดีอยู่แล้วนะที่เราไม่จำเป็นต้องไปรู้จักโรคร้ายยิ่งเรารู้เราก็ไปรู้ไงว่ามันจะมีอาการอ๋อจำไม่ได้นะบางทีกินข้าวเองไม่ได้จำชื่อคนที่รักไม่ได้พอเขาไม่รู้มันก็ไม่เกิดขึ้นในชีวิตเราไงเพราะเขาไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริงอ่ะมันจะเป็นขั้น advance เข้าไปอีกกับการดูแลตัวเองจากข้างในจริงๆมันจะไม่ใช่แค่คุณกินอยู่ยังไงให้สุขภาพดีหน้าเด็กมันจะไม่ใช่แค่ออกกำลังกายยังไงแต่มันจะเจาะลึกเข้าไปถึงระดับความเชื่อระดับคำพูด mission ของหมอเฟิร์นคือทำยังไงก็ได้ให้คุณแข็งแรงไปจนถึงแปดสิบห้าเกินไปเลยให้คุณอยู่กับลูกหลานนานๆแล้วชะลอวัยแล้วของแถมคือหน้าเด็กเท่านั้นเองอันนี้คือเรื่องเล่าจากในนี้แค่หนึ่งเรื่องที่แบบเป็นเรื่องที่ทึ่งมากๆเลยและทำให้เขาอยู่ถึงร้อยปีสุดยอดมากๆข้อมูลพวกนี้เยอะมากแล้วเราก็ไปอ่านพวกศาสตร์ชะลอวัยที่ฝรั่งหมอเก่งๆเขียนแล้วมันว้าวมากๆอะทำให้ต้องมาทำจุดเนี้ยแล้วมาบอกคนไทยให้เยอะที่สุดแล้วทั้งหมดที่ตั้งใจทำอยู่ในหนังสือเสียงเล่มนี้ใครที่สนใจ pre-order วันนี้ก็คือราคาดีที่สุดคุ้มที่สุดละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้สิบคนแรกเท่านั้นที่ลงทะเบียนจะได้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสนใจพิมพ์ ซี เอฟ เก้าร้อยเก้าสิบ ได้เลยแล้วเดี๋ยวทีมงานส่งรายละเอียดไปให้เนาะใครก็ตามที่ลงทุนในวันนี้นะมันเหมือนคุณได้วางแผนอนาคตไว้หมดแล้วอะวางแผนอนาคตวางแผนสุขภาพที่ยอดเยี่ยมที่ดีไว้หมดแล้วมันจะทำให้คุณรู้ว่าจะทำยังไงที่จะไปถึงจุดนั้นมีเปอร์เซ็นต์สำเร็จเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนดังนั้นไม่มีอะไรคุ้มค่าไปกว่าการลงทุนในความรู้ที่ดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพอีกแล้วเพราะสุขภาพเนี่ยถือเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดของมนุษย์แม้ว่าคุณจะทำงานมีเงินมากมายแค่ไหนถ้าคุณป่วยสุดท้ายคุณก็ต้องเอาเงินทั้งหมดมารักษาตัวเองแม้ว่าคุณจะมีไอเดียเจ๋งๆผลิตธุรกิจใดๆก็ตามแต่ถ้าสุขภาพแย่คุณป่วยคุณก็ไม่สามารถทำได้เรื่องนี้ก็คืออินมากสุขภาพที่ดีต้องมาก่อนแล้วที่เหลือมันก็จะตามมาคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นชีวิตดีขึ้นทุกอย่างแค่คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์สุดท้ายคนที่จะดูแลเราเนี่ยในยามแก่ได้ดีที่สุดคือตัวเราในวันนี้เท่านั้นเองขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะ